อีกหนึ่งการท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็คือการล่องเรือโจรสลัดที่ทะเลสาบอาชิ หรือเรียกง่ายๆว่าทะเลสาบฮาโกเนะ หรือที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกว่าฮาชิโนโกะ ตั้งอยู่ในจังหวัดคานางาวะ บริเวณเชิงเขาฮาโกเนะ อยู่ห่างจากกรุงโตเกียวออกมาราว หนึ่งร้อย กิโลเมตร มาแล้วครับ เรือที่จะมารับพวกเรา ไปล่องเรือกันดีกว่าครับสวัสดีครับ จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเหระ ทะเลสาบอาชิเป็นทะเลสาบที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศญี่ปุ่น ก่อตัวขึ้นจากลาวาของภูเขาฮาโกเนะ หลังจากที่มีการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วนะครับ นี่ครับเรือที่เราจะขึ้นกันนะ โดยที่เรือโจรสลัดนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ลำ นั่นก็คือ Royal two Victory แล้วก็ Queen Ashinoko สำหรับเรือที่ผมขึ้นมานะครับ ก็คือ Queen Ashinoko นั่นเองนะครับ เรือลำนี้นะครับ ก็มีขนาด สี่ ชั้นเลยทีเดียวนะ ขนาดก็ใหญ่กว่า สามร้อย ตัน สามารถบรรจุผู้โดยสารได้มากกว่า ห้าร้อย คนทีเดียวนะ ถูกดีไซน์ด้วยคอนเซปต์ที่เรียกว่าแม่น้ำแล้วก็หัวใจ โอ้โห ก็ตั้งแต่พื้นจนถึงเพดานส่วนใหญ่ใช้วัสดุเป็นไม้นะครับ ให้ความรู้สึกอลังการ สวยหรูในแบบคลาสสิก ภายในก็ตกแต่งด้วยดีไซน์ที่หรูหราสวยงาม เหมือนเราได้อยู่ในพระราชวัง ห้องรับรองพิเศษบนเรือนี้เนี่ย เหมือนห้องรับรองราชวงศ์ชั้นสูงของชาติตะวันตกในสมัยโบราณนะครับ ชั้นบนสุดก็จะเป็นดาดฟ้าแบบเปิดโล่ง ให้ได้ชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียว
ไปแล้ว
ก็จัดว่าเป็นเรือโจรสลัดที่งดงามแล้วก็หรูที่สุดบนผืนน้ำฮาโกเนะนะครับ ล่องเรือไปตามสายธารา ก็เดี๋ยวใช้เวลาล่องเรือประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ โอ้สวยอ่ะ สวยซึ้งเลยฮะ ลมเย็นๆนะ อุณหภูมิประมาณสิบกว่าองศา ต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เดี๋ยวปอดบวม นี่ท่าแรกนะครับ เราจะไปท่าที่สองนะ รถบัสก็จะไปรอเราที่นั่นนะครับ
ประกาศนะคะ คณะที่เดินทางมากับไอเจแปนไกด์โอนะคะ
เฮ้ย มีภาษาไทยด้วยฮะ
รบกวนออกจากท่าเรือที่สถานีนี้นะคะ ประกาศค่ะคณะไอเจแปนที่เดินทางมากับโอนะคะ เราจะออกจากท่าเรือที่สถานีนี้นะคะ
ก็คนไทยมาเที่ยวกันเยอะนะครับ ช่วงนี้
ขอบคุณค่ะ
นี่ไปไหนก็เจอแต่คนไทยนะครับ ซื้อทัวร์มาก็มีแต่คนไทยฮะ กรุ๊ปทัวร์จีน กรุ๊ปทัวร์เกาหลีก็มีนะครับ หรือแม้แต่คนญี่ปุ่นเองเนี่ย ที่มาท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางก็มีเยอะนะ บนเรือลำนี้นะครับ นี่เป็นส่วนท้ายเรือนะฮะ อุ๊ยตอนนั้นมีอะไรด้วยอ่ะ เหมือนแบบว่าเป็นทางเข้าวัดนะครับ ก็มีเป็ดลอยเต็มเลยนะ เป็นเรือเป็ดนะครับ นี่นะครับ ชื่อของเรือนะครับ Queen Ashinoko เรือมีทั้งหมด สี่ ชั้นนะครับ ถ้าขี้เกียจขึ้นบันไดก็มีลิฟต์ด้วยนะ หรูหราสุดๆนะครับ อ่า มีเรือโจรสลัดอีกลำหนึ่งไปทางนู้นนะ ใส่น่าจะมีหลายลำ มีเรือหางยาวด้วยนะฮะ ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่ได้มานั่งล่องเรือที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่เดือนพฤษภานะครับ ก็ยังอากาศเย็นๆอยู่นะ เขาจะเข้าหน้าร้อนเนี่ย เดือนมิถุนายนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าหน้าฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็จะเย็นๆอยู่นะ นี่ขนาดบ่ายแล้วนะครับ บ่ายสองกว่าๆแล้วนะครับ ก็อุณหภูมิก็ประมาณสักสิบกว่าๆ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอะไรประมาณนี้ ก็เย็นๆนะ กำลังสบายเลยครับ ก็ขอบคุณที่รับชม จุกน้อย Channel ช่องสเปเฮระ